สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูหมวกกันนะคะ หมวกของชาวชนเผ่าอาข่าค่ะ ตอนนี้เราก็ที่เห็นอยู่ก็จะมีทั้งหมด 5 ใบนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านหน้า อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของหมวกนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นงานปัก การปักด้วยมือทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นลายเอกลักษณ์ เป็นลายอัตลักษณ์ของชาวชนเผ่าเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นงานผ้าไหมทั้งหมด อันนี้ปักดุมโลหะ นะคะแล้วก็จะเป็นเหรียญของชาวพม่าค่ะ นี่ก็ติดกระดิ่ง ด้วย นี่ก็จะเป็นด้านหลัง รอยลูกปัดนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของ หมวกเด็กผู้ชายนะคะ จะมีหลายลายให้เลือก แล้วแต่ชอบ ทุกลายนี้ก็จะเป็นงานปักมือที่ละเอียดมากๆ เห็นไหมคะ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย ลักษณะลายนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นผ้าพื้นสีดำ ตรงนี้ก็คือ สำหรับใบนี้นะคะ ใบนี้ก็จะเป็นหมวกของอูโรค่ะ เป็นอูโรอาข่านะคะ เป็นอูโรอาข่าค่ะ ก็ใส่ไม่ยากค่ะ เพราะว่าสวมศีรษะได้เลย ตรงนี้ทำเป็นผ้าสวมไว้ให้ มีเชือกผูกค่ะ สามารถ ขยับขยายได้นิดหน่อยนะคะ ลักษณะของการใส่นะคะ อันนี้ก็คือ หมวกเด็กผู้ชาย เห็นไหมคะ จะเป็นเด็กผู้ชาย ก็จะเป็นหมวกใบแบบนี้ หมวกใบแบบนี้ เด็กผู้ชายใส่ค่ะ น่ารักน่ารัก เด็กผู้ชายใส่นะคะ น่ารักน่ารัก